ระยะเวลามันผ่านไปนานมาก ทำให้คนคิดว่าองค์ชายสี่เป็นคนแก้พินัยกรรมเองหรือเปล่า ยัง อันนี้ทางออก B-boy นะคะ หลังจากคืนบัตรแล้วใช่ปะเขาก็มีการตรวจพาสปอร์ต ถ้าเป็นคนที่นี่ก็คือตรวจบัตรประชาชนเนาะ ID card รู้สึกว่าถ้าเป็นจุดสำคัญสำคัญของที่เนี่ยเขาจะมีการตรวจแบบนี้ตลอดเลยนะ มีซุ้มตรวจตลอด เย็นอะ อันนี้นะคะ ขึ้นมาเทียนอันเหมือนทาวเวอร์เทียนเหมือนสแควร์ เชียนเหมา Memorial Hall Subway Palace Museum นี่เขาทำการตรวจ อะไรพาสปอร์ตด้วย นี่ก็เตรียมพาสปอร์ตมา เมื่อกี้นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจ พาสปอร์ตเรานะคะว่า ปั๊มเข้ามาวันไหนนะคะ ต้องโชว์วันปั๊ม วันที่มาถึงประเทศจีนเนาะ ไม่ วันที่มาถึงปักกิ่งนะคะ ต้องเปิดหน้านั้นให้เขาดู ข้างหน้าก็มีตรวจอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าตรวจตั๋วหรือตรวจอะไร เมื่อกี้นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจตั๋วนะคะ อีกรอบนึงนะคะ แล้วข้างหน้าก็มีอีกนะคะ มีอีกด่านหนึ่ง คือเมื่อกี้เนี้ยเราจะเช่าชุดนะ แต่ไม่แน่ใจว่ารอบๆเนี้ยมันเช่าตรงไหนนะทุกคน มันเงียบมากเลย เจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าข้างในมีนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าข้างในมีหรือเปล่า
ออกได้ดิ
เราออกมาจากตรงที่เขาตรวจแล้วนะคะ เขาตรวจกระเป๋าแบบคนละเอียดมากเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายอะ เมื่อกี้เนี่ยเขาเจอพวกไฟแช็กอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แบบห้ามสูบบุหรี่ในนี้นะคะ แล้วก็ ค้นละเอียดมาก ค้นทั้งตัวเลย เนาะ ก่อนจะเข้ามา นี่คือบรรยากาศเมื่อเข้ามาข้างใน มันใหญ่มากอ่ะ เดินยังไงดีอ่ะ ตามทัวร์ไปแล้วกัน คนเยอะมากเลยนะคะ ดูคน คนเยอะมาก มวลมหาประชาชนเยอะมาก อันนั้นคือฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วเราจะเข้าละ ข้างล่างเหมือนเป็นน้ำเลย ไม่ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราตรงเข้าไปแล้วนะคะ กว้างมาก จากประตูนั้นจนถึงประตูนี้ก็ประมาณ 1 กิโล <sighs> แดดก็แรง อากาศก็เย็นนะคะ ตรงนี้ มันใหญ่มากทุกคน เวลามาที่เนี่ย ปักกิ่งอ่ะ ใช้คำว่ามันใหญ่มากได้เปลืองมากทุกคน อุ๊ย เราต้องรีบเร่งฝีเท้าก่อนนะ <laughs> มาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้ว ชัวร์มาแล้ว สู้ไม่ไหวหรอก คนเยอะมาก ทุกคนแบบใน ตู่นะคะ คือเห็นทุกอย่างเลย นี่เราอยู่ในพระราชวังใช่ปะ เห็นข้างในหมดว่า มีอะไรยังไง ราชวังทั้งหมดดูดิ ตรงไหน ไม่หลงแน่นอน ที่เนี่ย
2000年以后。
เรากำลังจะเดินเข้าไปในพระราชวังต้องห้ามนะคะ ตั๋วตอนบ่ายคนเยอะมากนะคะ ข้างหน้าคือคนมหาศาล เดี๋ยวเราเข้ากันก่อน แม่ทัพมาแล้วนะคะ ธงมาเต็มเลยค่ะ ก็คือสแกนของเข้ามาเนอะ สแกนของเข้ามาแล้วก็แต่ถ้าใครมีเด็กเล็กนะคะ มีแบบว่ารถเข็นอะไรเงี้ย หรือว่าคนแบบว่าต้องนั่งวีลแชร์สามารถเข้าทางนี้ได้เลย แต่ว่าต้องตรวจบัตรเหมือนกัน เขาแค่แบบว่าไม่ให้ไปเบียดกันอะเนาะ ไปค่ะเข้าไปข้างใน เข้ามาแล้ว สวยมาก สวยมากทุกคน ไปค่ะ ตรงไปข้างในกัน คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ร้อนมากด้วย แสงแดดคือ แรงมากเลยนะคะ ข้างในกว้างมากเลย ไม่รู้จะเดินหมดหรือเปล่านะคะ วันนี้ แต่ว่าพยายามจะเดินให้หมดนะคะ ชุดอันนี้นะคะ อาเจ๊บอกว่าต้องไปคืนก่อน6 โมงเย็นเนาะ เราก็ต้องเผื่อเวลากันสักหน่อย ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาข้างใน ระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดินตามกันมานะคะ สวยมากทุกคนจะบอกว่าใหญ่มากนะข้างในอ่ะ โอ้เข้ามาแล้วก็คนเยอะมากเลยทุกคน ดูดิ สวยมาก สวยและใหญ่มากด้วยนะ ข้างในนะคะ เราไม่ได้มากับไกด์เราก็ มาซื้อไอเนี่ย Automatic Guide Service Office มีทุกภาษาเลย ราคาอยู่ที่ ถ้าภาษาจีนนะ 20 หยวน แต่ถ้าภาษาอื่นอยู่ที่ 40 หยวน อันนี้ถ้าใช้เสร็จก็คืนที่ทางออกนะคะ อันนี้นะคะได้มาแล้วเครื่องจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือเดินไปอ่ะเขาก็จะอธิบายว่าห้องนี้คืออะไร โถงนี้คืออะไรนะ จะเป็นเสียงผู้หญิงคนไทยพูด
只有一个方向，往出走。
เข้าใจว่ามันจะจับสัญญาณนะคะ Please do not take the automatic guide away from the Palace Museum มันน่าจะจับสัญญาณออโต้เอาว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เสร็จนะคะ ทางออกมีที่คืน ข้างหน้าเรานะคะ คือพระ ราชตำหนักเฉียนชิงนะคะ ข้างบนนะคะ คือป้ายคำขวัญ เจิ้งตั้งควันหมิง โถงอันนี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องกับวัดรามะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าข้างบนน่ะ มีภาษาเหมือน ภาษารามะด้วยอ่ะ เหมือน ภาษาเหมือนที่วัดรามะด้วยเนาะ อันเนี้ยทุกวันสำคัญนะ เขาจะมีเปิดให้คนที่อายุมากกว่า 60 ปีอ่ะ เข้ามาฉลองเนาะ ข้างใน ตรงนี้นะ คือสถานที่ตรงเนี้ยคือ กษัตริย์คังซีอ่ะเขาแต่งตั้งลูกชายคนโตนะคะ ให้ประทับที่นี่ แล้วทีเนี้ย พวกคณะเสนาบดีอ่ะ เขาแบบเป่าหูอะไรเงี้ย แบบเหมือนยุยงยุแหย่อะไรอย่างงี้ ทำให้พี่น้องเขาทะเลาะกันนะ พี่น้อง4คนก็เลยแบบว่ากลั่นแกล้งฆ่าแกล้งกันเองนะคะ จักรพรรดิคังซีอ่ะเขาก็แบบพอทราบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาพิจารณาใหม่เนาะว่าจะให้แต่งตั้งให้ใครเป็น เขาก็เลยจะมอบให้องค์ชัยซีที่เดียวกับที่วัดรามะเลยนะคะ ทีเนี้ย มีคนอ่ะหลายคนเขาสงสัยว่า จักรพรรดิคังซีอ่ะแต่งตั้งองค์ชัยศรีจริงหรือเปล่า เพราะว่าระยะเวลามันผ่านไปนานมาก ทำให้คนคิดว่าองค์ชัยศรีอ่ะเป็นคนแก้พินัยกรรมเองหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ เจิ้งต้ากงหมิงแปลว่าตรงไปตรงมานะคะ นี่นะคะ เดินเข้ามาสักพักหนึ่งจะเจอตำหนักนี้นะคะ ตำหนักนี้เรียกว่าหยินหยาง หยินหยางเซียวไท่นะคะ หยินหยางเซียวไท่อันนี้นะคะ ความหมายก็คือไม่ว่าจะฟ้าผืนแผ่นดินใดก็ตาม ทุกคนก็จะต้องปองดองกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขอให้มีความปองดองกันเนาะ ทั้งซื่อสัตย์และก็ปองดองสามัคคีกัน อันนี้คือจุดสำคัญนะคะ ในการอยู่ร่วมกัน ข้างในอ่ะคือห้องทำงานของฮองเฮานะคะ คือช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆเงี้ยเขาก็จะเชิญพระมเหสีนะคะ หรือฮองเฮาอ่ะ มาอยู่ตำหนักนี้เพื่อให้ทุกคนอ่ะมาถวายพระพร ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อข้างใน อันนี้คือพระตำหนักคุนหมิงนะคะ เขาล้อมไว้หมดเลยไม่ให้เข้าเนาะ ที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่จัดงานแต่งสมัยก่อนเนาะ ใช้เงินประมาณ 11 ล้านตำลึงหรือ 44 ล้าน บาท สมัยก่อนนะทุกคน 44 ล้านบาท เมื่อก่อนทองแค่ไม่กี่ร้อย ตรงข้ามเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินนะคะ Imperial Garden คือตรงไปนะคะ Visitor Service Area ก็คือเลี้ยวขวา ไปดูกัน เริ่มหิวนิดนึงแล้ว เหมือนจะมีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ นี่คือข้างใน นี่คือร้านอาหารข้างใน ราคานะคะ 15 อยู่ 15 886 นะในนี้
加一个热狗，然后前面拿一杯巧克力啊。
那个
鸡翅要几份？一份两个。
一份两个，还要什么？
鸡腿要吗？
这是
香肠。
香肠猪吗？这个
猪肉。
这一份。
一个牛角，然后还要什么？鸡翅一份两个。
一份两个。
来几份？
两份就4个啊。
鸡腿一个。
鸡腿是辣的，可以接受吧？香肠要几根？
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
有点辣。鸡腿是辣的啊。
อ๋อ
香肠要吗？
不要不要。哎呀，อันนี้นะคะราคา รสชาติอาหารข้างในนะ อร่อยมาก มันก็คือไก่นิวออร์ลีนนะทุกคน ไก่นิวออร์ลีนแล้วก็สั่งไส้กรอกมานะ แล้วก็ น่องไก่ ไก่นิวออร์ลีนอ่ะเขาขายเป็นเฟิร์น 1เฟิร์นก็คือ2ชิ้น อันนี้สั่งมา 12 ชิ้นนะ 6 เฟิร์น แล้วก็น่องไก่อันนึง ไส้กรอก โค้กกระป๋องหนึ่ง ราคาทั้งหมดประมาณ104หยวน นี่คือบรรยากาศ ข้างในนะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้านนะคะ เราก็ต้องขอบัตรคิวก่อน เขาจะแจกให้เป็นช่วงๆเนาะ
请您用餐了。
มาค่ะ เรามาดูกันว่าจะกินอะไรดี
要这个飞如意，一个赤豆沙，然后事事如意，五福。
啊，是两个，好的。啊。我来啦！
好了好了好了。
哎呀！ทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่ในร้านขนมหวานนะคะ ข้างในพระราชวังกู้กงเนาะ อันนี้มัน ที่เนี่ยมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ สำหรับคนจีนนะใน IG เสี่ยวหงชูอะไรเงี้ย ลงเยอะมากทุกคนเป็นร้านลับเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพอเรามาถึงข้างหน้าใช่ป่ะ เราต้องต่อคิวนะคะ ต่อคิวเพื่อรับบัตรคิวและอาเจ๊อะ นานๆแจกทีนะคะ บัตรคิว ต่อคิวเสร็จเราก็รอเขาเรียกเนาะพอรอเขาเรียกเสร็จเขาก็จะให้บัตรมา แล้วก็ไปสั่ง ถามว่ามีโต๊ะหรือยัง ถ้าไม่มีโต๊ะอ่ะก็คือต้องไปหาข้างนอกเอานะ แต่เนี้ยโชคดีมาก ที่มาถึงแล้วตรงเนี้ยมีโต๊ะว่างเป็น private นะคะ แล้วก็คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะนี่ อลังการไหม อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ ราคาประมาณ 30 กว่าหยวน เดี๋ยวนะ ราคาเฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่ 32 หยวน สีส้มอันนี้เป็นหรูหยี่นะคะ ก็คือสมปรารถนาอะไรเงี้ย ตัวนี้ 38 หยวนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เหมือนเป็นแบบ น้ำ ผลไม้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นของหวานของราชวงศ์อะไรเงี้ย เท่าที่เข้าใจนะคะ ราคา 28 หยวน เดี๋ยวขอชิมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อุ้ยหอม หอมมาก เป็นแบบเย็นๆนะ มีลิ้นจี่ แล้วอันนี้เป็น ลูกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าลูกอะไรอ่ะ ของจีนอ่ะ แล้วก็มีเลมอนด้วย อุ้ยสดชื่นยัง อุ๊ยอันนี้อร่อยอ่ะ อร่อย ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้เค้กช็อกโกแลตนะ มันเนียนมาก อร่อย มันเย็นมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ข้างนอกมันเหมือนเป็นมูสนะ ข้างในมันมีไส้เหรอ เขียวๆ เหมือนไส้เกาลัดหรือเปล่า ไส้ถั่ว อุ้ย อะไรข้างหน้าคืออะไรไม่รู้นะ เดาว่าเค้กส้มนะ วานิลา แต่ว่าไม่เลี่ยน ข้างล่างมันเป็นเหมือนแครกเกอร์มั้ง เดี๋ยวขอชิมก่อน ใช่เปล่า ชีสเค้กค่ะ เป็นเหมือนชีสเค้ก หมดแล้วค่ะทุกคนสรุปนะคะ คืออร่อยมาก โดยเฉพาะถ้วยนี้นะ อร่อยจริงๆ แนะนำมาให้สั่งนะคะ อันที่อร่อยถัดมาคือเค้กช็อกโกแลต คือดี อันนี้คืออร่อย แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ คือกินได้ดีกว่า ที่มันเป็นส้มๆอ่ะ ลูกๆอ่ะ อันนี้คือเฉยๆนะ แต่ก็กินได้ ไม่ได้แย่ค่ะ ไม่ได้แย่จนกินไม่ได้อ่ะ ส่วนช็อกโกแลตอ่ะ คืออร่อย เหมือนมูส เหมือนเค้กช็อกโกแลตอะไรเย็นอ่ะ มันเย็นๆอ่ะ แล้วก็อันนี้อร่อยที่สุด มาต้องสั่งห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อค่ะ กินเสร็จแล้วค่ะ ไปกัน นี่นะคะต้องต่อคิวรับบัตร โซนนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายของฝากอีกอันนึงนะ ว้า อันนี้เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์โชว์ของเลยนะ อันนี้คือพระตำหนักโฉสิวนะคะ คือแปลว่า แหล่งรวบรวมความงามนะคะ ที่ตำหนักนี้นะคะ เป็นแหล่งรวบรวมความงาม เพราะว่าเขาอ่ะจะรวม นางสนมที่สวยนะคะ เข้ามาอยู่ในนี้ รวมตัวกันอยู่ในนี้ และซูสีไทเฮาก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ทุกคนจะบอกว่าลมแรงมาก ไม่เชื่อดูจากผมเรา สเปรย์อะไรก็เอาไม่อยู่ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงก็จะปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบออกแล้ว หัวจะปลิวแล้วนะ เราก็ต้องรีบกลับแล้วนะคะ วังจะปิดแล้ว เดี๋ยวฮ่องเต้จะดุเอา เราวิ่งเล่นที่นี่เยอะมากเลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ประตูข้างหลังปิดแล้วนะคะ ไปออกทางอื่นค่ะ เราจะได้ออกไหมทุกคน ตอนนี้เหลือเวลา 20 นาทีนะ ในการออกไปข้างนอกให้ได้ นี่คือภารกิจ และประวัติต่างๆที่เราเล่ามาให้ทุกคนฟังนะคะ ก็มาจากอันนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอ่ะ อยากจะฟังกับผู้รู้จริงๆนะ แนะนำเช่านี้แล้วก็คืนตรงนี้เนาะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพระราชวังต้องห้ามนะคะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางนะคะ Lemon8 IG Facebook YouTube และติดตามกันค่ะว่ารอบหน้าเราจะพาไปไหน อันนี้ก็คือทางเดินกลับเนาะ ทางออก
เข้ามานะคะ คนเยอะมาก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วรีบมาจัดตอนนี้เป็นเวลา8:30นะคะ เดี๋ยวเรารีบกินแล้วรีบเข้าไปกัน ร้านเบเกอรี่ที่เดนิว มาที่นี่นะ ตอนกลางคืนหาของตุนเอาไว้เนาะ ถ้าใครมาเที่ยวเองนะ ตอนเช้าจะไม่มีอะไรกิน เพราะว่าร้านข้าวไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วก็ เดี๋ยวเสียเวลานะคะ ขนาดนี้8:30นะคน อันนี้คือคำเตือนนะว่าอย่ากินหก เราซื้อมา2อันนะ อันนึงเป็นโอริช็อกโกแลตโอริโอเดี๋ยวถ้าอร่อยอ่ะจะให้ไปตามกัน ต้องชิมกันอร่อยป่ะ พักหล่นจ้า ข้างในเป็นเนย เนยป่ะนะ เหมือนมัสตาร์ด มัสตาร์ดเนยโอ้โหแดด นั่งไปแล้วเหมือนหูจะไหม้เลย อร่อยอะนุ่มๆ ถ้าใครชอบนะ ปังคัสตาร์ด โอริโอ เมื่อวาน ขนมหล่นไปอันนึงนะเสียดายมากเลย ไม่ใช่ ขนมปังช็อกโกแลตหรอ?